สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะมาสอนพับของเล่นง่ายๆจากกระดาษนะคะ พับง่ายๆเล่นสนุกๆเลยนะคะ เอาไว้เล่นคลายเครียดนะคะ เบื่ออยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็มาพับของเล่นสนุกๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสมา1แผ่นนะคะ วันนี้น้องหมูใช้เป็นขนาด 15 คูณ 15 นะคะ 15 เซนติเมตรคูณ 15 เซนติเมตรนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความใจชอบเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับขึ้นอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพับอีก1ทบค่ะ พับครึ่งอีก1ทบนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราคลี่กระดาษออกค่ะ เราให้เรามาวางในแนวนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะให้เราพับครึ่งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออก จากนั้นนะคะ ให้เราพับขอบด้านนอกนะคะ ชนขีดรอยพับตรงกลางค่ะ พับขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับขอบด้านนอกนะคะ ชนขีดรอยพับด้านในเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ทำเหมือนกันเลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรามาวางในแนวตรงแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราพับกระดาษนะคะ พับมุมนะคะ พับเปิดมุมออกค่ะ เปิดมุมออกในลักษณะนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เปิดออกมานะคะ เราก็พับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะให้เรามาเติมลูกตามันค่ะเพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราพับขอบด้านบนนะคะพับขอบลงแบบนี้เลยค่ะมันจะมีรอยพับของมันอยู่พอดีนะคะ พับลงแบบนี้เลย รอยพับรอยขีดตรงนี้นะคะเราก็พับไปด้านหลังเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เรานับออกมาอีก2ช่องนะคะจากรอยขีดรอยพับตรงนี้นะคะให้เรานับออกมาอีก2ช่องนะคะ1 2แล้วเราก็พับไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้เลย จากนั้นนะคะช่องต่อไปนะคะช่องนี้1ช่องนะคะให้เราพับกระดาษขึ้นมาด้านหน้าค่ะ จากนั้นนะคะช่องต่อไปนะคะช่องนี้นะคะให้เราพับกระดาษไปทางด้านหลังค่ะ แล้วเราลองมาประกบกันดูนะคะมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม เวลาเรามาพับประกบกันนะคะมันจะอยู่แบบนี้เลยจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะนำปลายกระดาษตรงท้ายนะคะสอดเข้าไปบริเวณช่องบนหัวด้านบนตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ สอดลงไปได้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะคะก็พยายามนะคะไม่เป็นไรใจเย็นๆนะคะค่อยๆยัดมันลงไป มันก็จะยัดได้แบบนี้เลย นะคะพอเรายัดได้เสร็จแล้วนะคะเราก็ ยัดมันลงไปให้สุดตรงขอบตรงนี้พอดีนะคะมันจะมีขอบเขตของมันพอดี นี่เห็นไหมคะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะแล้วก็กดด้านหลังนะคะด้านหน้านะคะ ขยับให้มันโป่งๆนิดนึงค่ะ นะคะเราก็ใช้นิ้วดันๆนะคะให้มันโป่งๆแบบนี้นิดนึง โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับของเล่นง่ายๆจากกระดาษนะคะเอาไว้เล่นคลายเครียดแล้วเราก็วิธีเล่นนะคะเราก็ใช้นิ้วนะคะกดไปที่ด้านหลังนะคะมันก็จะเด้งแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ทำไปให้น้องๆหลานๆเล่นก็ได้นะคะหรือว่าทำเล่นเองคลายเครียดนะคะเบื่ออยู่บ้านนะคะไม่รู้จะทำอะไรก็สามารถเอาไปเล่นได้นะคะทำหลายๆสีหลายๆตัวนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่เล่นก็ได้นะคะนี่ ให้คุณย่าคุณยายเล่นด้วยก็สนุกดีเหมือนกันนะคะไปแข่งกันกับ คนในครอบครัวนะคะนี่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะคลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ